ส่องไมค์ก็มี ปิดได้แล้ววันนี้ แล้วเหรอ บัวมาพี่ก่อนมาหาเพิ่นเป็นหยังบัดนี้
ให้พี่เขาดูเหรียญให้นะคะเดี๋ยวเราจะพูด
อ๋อมันเป็นหยังคะ
แต่เข้าไม่ได้
โอ้ สบายดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ทักทายสบายดี FC ไหม
สวัสดี FC ทั้งหลาย
ตื่นเต้นอยู่ว่าเข้ากรุงเทพ
ยังบ่เคยขึ้นเลยรถไฟหั้นน่ะ
อยากไป
สิหากันไปเช้า
มื้อนี้พี่น้องเราจะไปแถวสุขุมวิทเนาะจะไป วัดธาตุทองนะพี่น้องซึ่งทิพย์กับน้องบัวจะนั่งรถไฟฟ้าไปแต่ว่า ก่อนที่จะไปหอรถไฟฟ้านะเราต้องได้นั่งแกร็บไปจะมาเล่าประสบการณ์พี่น้องการตั้งแอปแกร็บเพื่อที่จะจอง รถเนาะที่แรกเราว่าสิจองรถ แท็กซี่ไว้ตอนเช้าของมื้อนี้เพื่อไปพุ่น แต่ที่นี้ทิพย์หันแบบว่า ทิพย์ ตั้ง ก็ใส่บ่เป็นเนาะแต่ว่าผ่านมาทิพย์เคยตั้งแล้ว จักมันใส่จังได้บ่เคยจองรถได้นะแล้วก็เลยลบไปหลายปีก่อนแล้วที่นี่ก็แบบเมื่อคืนนี้ แบบว่าเฮาสิออกแต่เช้านะอย่ารถติด แต่มีว่าสิไปแต่เช้าแล้วที่นี่ก็เลยแบบตั้งแอปขึ้นมาแล้วก็จองรถทิพย์คิดว่าสิจองไว้มื้ออื่นเช้าเป็นจังได๋บ่
จองหยังยกเลิก
บัดนั้น แล้วแม่นอัน มันจองล่วงหน้าบ่ได้บ่หรือว่าทิพย์ยังบ่ฮู้เพราะว่าตั้งแล้วก็ปึ๊บแล้วก็จองเลยหารถเลยจังซี้นะพี่น้องแล้วทีนี้รถก็ตอบรับมาแล้วก็กำลังเดินทางมาเลยว่าอันคือสิจองไว้มื้ออื่นเช้าหั้นนะบ่ได้ว่าสิมาตอนนี้อิหยังจั่งใดนะแล้วพี่เขาว่าอ๋อตอนเช้าเรามาบ่ได้เพราะว่าเราสิเข้าบ้านตี 3หั้นนะและเราก็แบบว่า อันน่ะให้ทิพย์ช่วยยกเลิกให้เนาะ ทิพย์ก็ขอโทษเพิ่นไว้ว่าบ่ได้ไปตอนนี้แล้วทีนี้ ยกเลิกบ่เป็น <laughs> ว่าสิไลฟ์สดถาม FC อยู่แล้วก็โทรถามพอดีเนาะเมื่อคืนนี้มันก็ดึกเลยเนาะ 5 ทุ่มมั้ง แล้วทีนี้ก็เลยแบบว่าหาเบิ่งใน YouTube หั้นนะที่เขาเจ้าบอกวิธียกเลิกแกร็บหั้นนะแล้วทิพย์ก็เข้าไปหามันก็มีวิธีบอกเนาะว่ามันต้องกด3จ้ำหยังบัดนี้เข้าไปของทิพย์มันบ่มี3จ้ำ <laughs> คือสิแม่นแบบว่า มันก็สิแบบมีการอัปเดตคลิปเอ้ยแอปอีสังหั้นนะมันต้องแบบว่า ยกเลิกบ่อนนั้นบ่อนนี้ที่แตกต่างกันออกไปเนาะก็หางมเท้างมเท้าอยู่ แล้วทีนี้เขาก็รออยู่เนาะแท็กซี่นะเขาก็รอแบบว่าคันก็บ่ฮู้ว่าจั่งใดน่าจะแบบว่าคันแบบเขารับออเดอร์ทิพย์นะเขาก็ยังแบบว่าไปรับคนอื่นบ่ได้มั้งน่าจะต้องยกเลิกตัวนี้ก่อนมั้งหั้นนะตามที่เข้าใจเนาะแล้วทีนี้เขาก็รอให้ทิพย์ยกเลิกทิพย์ก็เบิ่งรถนะก็บ่ได้เคลื่อนที่ก็หยุดอยู่ได้เขาคือสิแบบรอให้ทิพย์ยกเลิกแล้วสิไปทางอื่นน่ะนะแต่ทิพย์ก็งุมเท้างุมเท้างุมเท้าไลฟ์สดถาม FC บ่แต่ว่าโอ้เผื่อมันสิแบบว่าเผื่อมันสิอันนั้นทิพย์ก็เลยแบบงุมไปงุมมา ใช้เวลาโดนเติบพี่น้องจึงยกเลิกได้หั้นแหละแล้วมื้อนี้ก็เลยแบบว่า มาเรียกอีกแต่เราจะบ่ได้แบบเรียกล่วงหน้าแล้วเราก็เตรียมตัวไว้เรียบร้อยแล้วก็จึงมาเรียกรถตอนนี้รถกำลังเดินทางมาซึ่งเราจะเดินทางไปที่สถานีหลักสองสถานีรถไฟหลักสอง MRT บ่ประมาณนี้เนาะตอนนี้กำลังรอรถมาอยู่พี่น้องเพิ่นจะมาอีกจักนาที
เก้า
เหลืออีก9นาทีทั้งหมดแม่น 14นาทีเนาะว่าสิมาฮอดสงสัยรถยังติดอยู่มั้งเพราะเห็นมันแดงๆเบิ่งนี่ทางที่เรามาน่ะมันยังแดงๆบ่เด้ใกล้สิฮอดแล้ว
คือด้นแท้หวะ ไก่นี่ใส่
นี่คือไกลๆนี่
เด้
โอ้ยังไกลอยู่แล้วมื้อนี้หั้นนะพี่น้องเฮาก็สิพาบัวขี่รถไฟไปครั้งทำอิฐ <laughs> จักสิถูกจักสิผิดเนาะสำหรับที่บ่เคยขี่หลายเทื่ออยู่แต่ว่าแต่ละเทื่อก็มี story ทุกเทื่อนะ
บ่แม่นนักท่องเที่ยวล่ะคิดว่าย้านเป็นผู้ประสบภัยหลายกว่า
<laughs> อย่าไปพูด เออ
<laughs> มายามใดลงยามนั้น
ถ้าโตบ่ ถ้าโตบ่ทันได้เคยเบิ่งคลิปเอื้อยแล้วโตยังบ่รู้รสชาติ <laughs> บ่ว่าจะเรื่องขับรถในกรุงเทพขับรถเองบ่หรือว่าขึ้นรถไฟเองบ่มีปัญหามาหมดแล้ว
ขนาดอยู่ vientiane ก็ยังลงแล้ว
<laughs> เอออยู่ vientiane อยู่ vientiane ก็คือกันหลงทางไผสิไปเบิ่งดินแต่ละมื้อหลงตอนนี้รถกำลังเดินทางมาพี่น้องฮอดแล้วไปมาแล้วพี่น้องโอ้ยโป้งอยู่นี่ก็ได้ตอนนี้เรามาฮอดที่สถานี MRT รถไฟฟ้าหลักสองแล้วพี่น้องตอนนี้ให้น้องบัวไปซื้อแมสให้ทิพย์เพราะว่าทิพย์ย้านทิพย์ไปไออยู่ในรถไฟอะนะพี่น้องจักหน่อยเราก็สิขึ้นไปทางด้านเทิงสิพาบัวนั่งรถไฟทิพย์ก็บ่ได้นั่งรถไฟแต่โดนแล้วตั้งแต่ทิพย์ย่างและทิพย์ออกย่างเข้าแล้วก็ออกตอนนั้นยังบ่ได้ขึ้นเลยแต่นั้นมาเป็นหยังบัวสงสัยบ่มีบ่มีหวะ
อยู่ในเซเว่นบ่มี
บ่มีก็บ่เป็นหยังปะ
มาไกลอ่ะ
หลักสอง <laughs> เซ่วะ <laughs> เขาก็สิไปซื้อตั๋วพี่น้อง แต่มันจะมีแบบเครื่องกับแบบอันนั้น เดี๋ยวไปซื้อแบบอันนี้ดีกว่า ไปซื้อแบบต่อคิวเอา ก่อนที่จะมาขึ้นรถไฟฟ้านี่นะพี่น้องแม่หมูกับคุณพ่อชัดชัยได้แนะนำวิธีขึ้นรถไฟให้ทิพย์เพิ่นบอกว่าซื้อตั๋วอยู่หลักสองนี่ไปลงบางหว้าแล้วก็ออกไปต่อ BTS ซื้อตั๋ว BTS แล้วก็ไปลงเอกมัยแต่ว่ารถหาจะไปฮอดแต่สยามต้องไปเปลี่ยนขบวนอยู่บ่หันแต่บ่ต้องซื้อตั๋วใหม่หั้นนะแล้วก็นี่ได้เพิ่นบอกว่า รถจะไปฮอดสยามมีป้ายบอกไปสุขุมวิทขึ้นไปอีกขบวนหนึ่งลงเอกมัย สวัสดีค่ะหนูจะไปลงเอกมัยค่ะ
จะไปลงสุขุมวิทก่อน
ค่ะ
สุขุมวิทแล้วไปซื้อตั๋วอีกรอบหนึ่ง
สุขุมวิท
955ค่ะ
อ๋อลืมค่ะ2 คน ขอบคุณค่ะ ปะ มา ข้อสี่ นี่ได้ใช่ไหม อย่าเพิ่มให้มันปิดก่อน ให้มันปิดก่อน ส่องไมค์ก็มี ปิดได้แล้ววันนี้ แล้วเหรอ บัวมาพี่ก่อนมาห้าเพิ่น เป็นอย่างไรนี่
ให้พี่เขาดูเหรียญให้นะคะเดี๋ยวเราสักครู่
อ๋อมันเป็นยังคะ
แต่เข้าไม่ได้
โอ้ แปะรอบเดียว แล้วขึ้น <laughs> เกือบวันนี้ไปแต่ต้น <laughs> แต่แรกเลยนะไป <laughs> เฮาสิไปลงสุขุมวิทพี่น้องทิพเอาเงินแบ่งพันให้เพิ่นทอนมา910 บาท กับแสดงว่า90 บาทเนาะเฮาสิไปลงสุขุมวิทก่อนเพิ่นบอกให้ไปสุขุมวิทแต่ว่าพอซาไซบอกให้เจออีกแบบหนึ่งแต่ว่าพนักงานเพิ่น พอซาไซบอกคุณแม่หมูกับพอซาไซบอกให้ไปลงบางหว้าแต่เพิ่นบอกว่าให้ไปลงสุขุมวิท ก็เลย รอดูว่าจะเป็นยังไง <laughs> ตั้งแต่เขากับเริ่มมีปัญหา <laughs> เก็บไว้เด้อบัตรนะเขาสิได้ปอนค่าออกไป ไม่ได้ขึ้นรถไฟแต่โดนเลยพี่น้อง
ผู้โดยสารโปรดทราบ จนกว่าจะได้รับการตรวจสอบความปลอดภัยจากพนักงาน กรุณายืนรอที่ชานชาลาสักครู่
ไม่มีที่นั่ง
ความ
ชื่อเราเถอะ
แกไปเยาวราชเลยไหม ซื้อของ
เนี่ยรถไฟไปแล้วพี่น้อง คือที่เฮาซื้อตั๋วแม่นเฮาไปลงสุขุมวิทเนาะแต่ว่าอันที่พอจะใส่ได้นำบอกหั้นน่ะให้มาลงบางหว้า แล้วที่ไปเบิ่งในสถานีว่าสิถามคนในหั้นน่ะว่า มันอยู่บ่อนใดสถานีคันเราไปลงสุขุมวิทหั้นน่ะมันคือแบบว่าที่บ่เห็นสถานีที่มันต่อกันก็เลยเอาตามพอจะใส่ว่า <laughs> เฮาใส่ยังบ่คุ้มเลยนี่ เดี๋ยวเฮาไปซื้อตั๋วแล้วก็ไปขึ้น BTS หั่นพอจะใส่บอกว่าเฮาไปซื้อแล้วเฮาก็แบบว่า เอาไปเปลี่ยนขบวนได้เลยบ่ต้องซื้อตั๋วใหม่ <laughs> เนาะ เออแม่นบ่นี่ ลงทางไหนล่ะบัดนี้
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อการใช้บันไดเลื่อนอย่างปลอดภัย กรุณายืนกับราวบันได
เออเฮาก็บ่ใส่บันไดเลื่อนอยู่ไสล่ะบันไดเลื่อน
และดูบุตรหลานของท่าน ขณะขึ้น ลง
บ่ทันละมั้งมาฮอดนี้ละ
และกรุณางดการนั่ง เดิน หรือวิ่งขณะอยู่บนบันไดเลื่อน
ลงมานี่ อันนี้มาว่า ออก สมมุติว่าเดี๋ยวโทรหาคุณพ่อกะ สมมุติว่าเฮาบ่ออกหั้นน่ะเฮาก็คันมันไปทางนั้นได้นะเฮาก็น่าจะแบบไปเลยมั้งเดี๋ยวโทรหาคุณพ่อก่อน เนาะ ดูว่ามันไปได้บ่ เนาะเพราะว่าเฮาบ่ทันได้ออกแสดงว่าเฮายังมีสิทธิ์ขึ้นไปได้อยู่เดะ เฮาก็บ่ได้เสียเงินใหม่หั้นน่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อป้องกันการถูกยกกระเป๋าขณะอยู่บนบันไดเลื่อนในขบวนรถไฟฟ้า โปรดสะพายกระเป๋าไว้ด้านหน้าและสำรวจสัมภาระของท่านตลอดเวลา ขอบคุณครับ Attention please.
คุณพ่อ ไม่รับ
To prevent being pickpocketed while on the escalator and the train, please carry your bag in front of you and always look over your car. Thank you.
เอ๊ะ ถามให้ดีเนาะ แต่เบิ่งอันนี้มันบ่ได้ต่อกันได้โตคันเฮาไปสุขุมวิทนี่นะ ไปสายเขียวแล้วก็จะไป ลงสุขุมวิท เฮาสิปอนลงบัดนี้ ใช่บ่ ทางนี้ปอนทางนี้
Attention please. Attention security measures.
เอฟพี่คะขอถามหน่อย อันหนูจะไปเอกมัยนะ
เอกมัยด้านล่าง
อ๋อลงไปอีกวะ
ชั้นเมื่อกี้ครับที่ขึ้นมา
ทางที่ขึ้นมา
หรือว่าผู้โดยสารลงมาจากข้างบน
แมน ลงไปนี่เนาะเอกมัยแล้วมันสิไปต่อมันสิมีบ่อนต่อใช่ไหม
ไปเปลี่ยนรถที่สยาม
ค่ะ พี่สมมุติว่าเขาบ่ลงมาเมื่อกี้หั้นนะเขาบอกว่าให้ไปหอดสุขุมวิทนะ
อ๋อ
มันไปได้คือกันบ่
จะไปสุขุมวิทเหรอ
ไม่จะไปอันนั้นแหละเขาบอก
อ๋อ ถ้าจะไปสุขุมวิทก็ได้
ไปแบบนี้แม่นบ่
ทางนี้ก็ได้แต่ถ้าไปสุขุมวิทอ่ะที่ลงมาเมื่อกี้
ทางนี้เนาะ มัน
เดินทางมาจากสถานีไหนครับ
สถานีหลักสองจะไปเอกมัย
หลักสอง ซื้อเหรียญมาเท่าไหร่
แต่ ซื้อเหรียญ
25ใช่ไหม
90 บาท2 คน 35บาท
เท่าไหร่นะ
90 บาท2 คนแต่ว่าจะไปลงเขาบอกให้ไปลงไอ้
90 สุขุมวิท
สุขุมวิทแต่หนูเบิกแต่อีกคนหนึ่งที่เพิ่นแนะนำหนูจะแบบอีกแบบหนึ่งไงก็เลยแบบบ่ฮู้ว่าไปฮอดสุขุมวิทแล้วมันจะเปลี่ยนรถ มันมีสถานีเปลี่ยน ตอนเฮาทำนั่นแหละคือคอนเทนต์นั้น สวัสดีค่ะ ไปเอกมัยค่ะ2 คน
124ค่ะ162ค่ะ ไม่คือสมัยนี้ไงสมัยนั้นอะ
เดี๋ยวนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไป ทำไมบ่บอกหยุดบ่ต้องหยุดบัดนี้ตบบ่ฮู้ทายนะ ไป ไปบัดนี้เฮาก็สแกนเขาคือเก่า ไป คืนนี้ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวหาย เอ๊ะที่จริงนะไปลงสุขุมวิทสิไกลกว่า บ่ตอนนั้นว่าสิถามผู้ใดกับบ่มีคนให้ถามเนาะ สร้างแล้วมันก็ได้ประสบการณ์ไหม เอฟมาไว้รถพอดีมาเลย นี่เด้บ่นั่งไป นั่งรถ แต่ทางยาวแล้ววันนี้ ไปเปลี่ยนอยู่สถานีสยามจื้อเสยเด้อ
ของสยาม
เดินทางมาสิสถานีค่ะ รถไฟออก สยามเลยพี่น้อง ใช่ล่ะบัวไม่ใช่ได้ไป แล้วเขาก็ต้องไป ลงรถ ไปจังไดไป
เออจังหน่อยให้เขาเจ้าลงไป
เมื่อกี้เขาลงรถจากต้นนี้มา แล้วสิไปเอกมัยบ่แม่นมาขึ้นต้นนี้เลยบ่นี่ เพิ่นสิไปซะจ้ะ หรือว่าคนละสถานี หรือว่าลงนี่วะบัว คือว่าคุณพ่อว่าต้องออกไปขึ้นอีกขบวนหนึ่งแต่บ่ต้องซื้อได้แล้วมันบ่แม่นตัวนี้บ่
ฮะ อันนี้สยาม
เออสยามแล้วเฮาสิไปเอกมัยบัดนี้ค่ะ
เอ็ดก็ไม่ก็บ่ฮู้เด้
บ่แม่นขึ้นอยู่นี่บ่แหละ ไปถามผู้ใดเนาะใส่เจ้าหน้าที่เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่อยู่หั่น
ก็เจ้า
พี่คะคือหนูจะไป อันเอกมัย
ลงไปหนึ่งชั้นรอฝั่งนี้
อ๋อลงไปแล้วก็บ่ต้องซื้อใหม่เนาะ รอของอันนี้บ่อันนี้เข้าไปใส่กันนี่
มาถ้ามาเรามายืนตรงนี้ ไปคูคตหมอชิด
อ๋อคนละอันเนาะขอบคุณนะคะ เขาลง ไปเดี๋ยวบ่ทันรถ แม่นรถมาแล้วบ่ได้รถกำลังมา อ๋อสมพ่อบ่เห็นสถานีเนาะเพราะว่ามันอยู่หลุม สยาม พอดีเลยบัว อ๋อ เดี๋ยวรถไฟนั่น
คนนี้จะบอก
เขาปิดแหละ
คนนี้จะบอก
คืนนี้แต่ว่าเขาปิดแหละสถาน
ซานชลาหนึ่ง เคหะ
ไม่ทันแล้วต้องรออีกค่ะ
ฮะ
ต้องรออีกเพราะว่าเข้ามาบ่ทันประตูปิด
ต้องไปไซนี่แม่นวะ
แมน ไป
กดแล้วได้นี่ บ่ละ
เนี่ย ถ่ายก่อน โอ้นี่เด้ยังนี่ สยามไอเอสยามพารากอนนี่สยามพารากอน สยามพารากอนเอออยู่นี่ สยามเซ็นเตอร์อันนี้นะอันนี้ก็ห้างได้นี่อันนี้ก็ห้างตัวนั้นก็ห้างนะ แมนก็ห้าง นี่เราสิล่อรถอยู่นี่
ชนเลยไปตรงกลาง
แม่ละบ่ตัวนี้
ไป
เส้นนี้แม่ละติ
แม่นแล้วเพิ่นบอกเลยเนี่ยเมื่อกี้ เบิ่งมือเดี๋ยวต้องเบิ่งใหม่กันเด้อ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนยังเปลี่ยนรถยัง
เปลี่ยนแล้วกำลังมารอรถ เมื่อกี้ลงมาพอดีรถไป
วันมา
เฮ้อ
วันมาเขาไปยัง
<laughs> บ่
หาอีกสามขั้นก็ได้เขาไปยัง
ลงทางตะพืด
ก็ตั้งหลาย
ลงทางตะพืดตะพืด
อันไหน
ตอนคุณพ่อบอกว่าให้มาขึ้นลักซองไปบางหว่าหอดบางหว่าและออกเลยมาซื้อตั๋วแล้วลงมาสยามสยามแล้วจะเปลี่ยนขบวนแล้วไปเอกมัยแม่นบ่ แต่ที่นี่ตอนหนูไปซื้อตอนที่แรกหั้นนะบอกว่าจะไปเอกมัยเขาบอกว่าต้องไปต่ออยู่สุขุมวิท
แม่
ที่นี่ก็เลยไปนำเขา พ่อแบบว่า พ่อเบิ่งในเส้นทางอิหยังมันคือบ่เห็นสถานีแบบต่อกันสงสัยแบบต้องออกไกลอิหยังหั้นนะทิพย์ก็เลยว่าเอ๊ะไปตามคุณพ่อบ่ หั้นนะก็เลยมาตามคุณพ่อที่นี่ พอลงมาก็เลยแบบว่าเอ๊ะไปบ่หรือว่าสิไปต้นนั้นบ่บัดนี้ก็เลยตัดสินใจออกมาพอออกมาแล้วก็ไปซื้อตั๋วแล้วก็สิขึ้นรถแต่ว่ามีพี่ยามคนหนึ่งที่เขาไปถามนะแล้วบอกว่าไปต้นนั้นหาจะไกลกว่าพันว่า <laughs>
อ้าว อ้าวตลกไปลกใส่
แม่น มาตามคุณพ่อ
ไปบางว่าวะ
ฮะ
ไปบางว่าวะ
ไปบางหว่าจังได้บางหว่าเฮาโตเฮาออกหั่นเด้
เข้ามาแล้วสถานีมาอยู่บ่เด็กกลับขึ้นทางนี้วะ
เอ้า ฮะ
กลับขึ้นทางนี้
เอ้า
บางว่าอยู่ทางนั้นเด้
เฮาสิไปยังบางหว่าเฮามาแต่บางหว่าแล้ว เฮาไปตอนนี้ถือ <laughs>
เอาเดินลงมานั่งเอาเดินลงบันไดลงมาบ่
ลงมาแล้วเด้อยู่หน้าไอคอนสยาม
ลงมาแล้วคือ
บ่แม่นสยามพารากอน
เออ
ตอนนี้กำลังท่ารถมา
เออนั่นแหละเดี๋ยวไปขั้นไหนนะไปแล้วนี่แหละ
โอ้คันเฮาบ่ถามนะเฮาไปรอรถตัวเทิงเลยได้เนาะ
เออนะ รถ
ไปตะพืดตะพือเลย
ให้ถามเขาเอาเขาเป็นการหลงหรอก พ่ออยากให้เจ้ามานี่แหละจะมาหลังเจ้าสิบวนเจ้าสิบวนต้องขับรถมา
โอ้ มันอันนั้น มันแต่ว่ามันต้องได้ถามทุกบ่อนเลยเพราะว่าเฮาบ่ฮู้
เอาเจ้าเบิ่งแบบนี้แล้วเจ้าว่าเอาแบบนี้มานี่
บ่มันมี
เอาแบบนี้มาเจ้าพ่อต้องตาม
อยู่ในแมปอยู่ที่เบิ่งหั้นน่ะแต่ว่าที่เบิ่งว่าฮอดสถานีนี่แล้วแต่ว่าเฮาสิต่อสายใหม่น่ะคือบ่เห็นสถานีอีกโตใหม่หั้นน่ะที่แท้มันอยู่อันเดียวกันเนาะ
เจ้าฟังเจ้าฟัง เจ้าฟังนะสถานีต่อไปเนี่ยเจ้าขึ้นไปเนี่ยมันจะมีรถไฟใต้ดินมันจะตัดกันอยู่ที่อโศก
หั้นแหละ
แต่เขา ตัดที่อโศกอะเขาจะลงใต้ดินเขาก็ต้องออกจากสถานีอันนี้ก่อนแล้วก็ไปลงไปใต้ดินอโศกไปนั่งรถไฟใต้ดิน จึงจะมาลงหัวลำโพงจึงจะมาสถานีมันบอกนี่ได้ก็ได้ว่า
บอก
มันเป็นลงที่สถานีอโศกแต่ทางการที่ว่าจะกลับมาจากวัดตาทองแต่มันมีคนมาหาเหมือนนะแต่ประเดี๋ยวเนี่ยไปพ่อจะบอกแกไว้ว่าเราจะกลับมาจากวัดตาทองเนี่ยก็คือดีทำไมเราไม่ลงตีตัวมาลงอโศกมาลงอโศกเจ้าก็ลงไปใต้ดินออกจากสถานีนี้
อืม ค่ะ เจ็บหัวมากมาย น่าจะมาแล้ว จับท้องไหนบัว จับเครื่อง ขายเข้าไป
ยืนอยู่นี่แหละ
ยืดนี่แหละบ่
ชิดลม
ออกทางไหนวันนี้ ถึงแล้ว น่าจะทางผีเอ้าหรือว่าออกได้สองทาง นั่นไงฮอดแล้ว ทางขึ้น ตอนนี้ฮอดที่ไม้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวขอตัวไปทำธุระก่อนเนาะ
ผู้โดยสารโปรดทราบห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้า
เดี๋ยวสิ จักโมงเดี๋ยวนี้
BTS ขอบคุณค่ะ
จักโมง
Attention please. Passengers are reminded that eating
ต่างบ่บัว
is not
นี่มีหานขาพร้อมเนาะ
dietary system.
เดี๋ยวจะมีหานขามีอ่ะนะมีนิมาพร้อมอยู่นี่พี่น้อง แต่ตอนนั้นทิพย์ตัวโอ้สงสัยต้องย่างไปอีกแล้วเฮาสิสามารถเดินเข้าห้างบนนั้นได้แต่ว่าอยู่นี่หั้นนะ มีตึกอันนี้บ่แน่ใจว่า มันเป็นอิหยังอันนี้มันเป็นห้างหรือมันเป็นหยัง ในหันเขาเขียนว่าเอกมัยเซ็นเตอร์ นะ ห้างที่บอก แถวได้พี่น้องที่ว่าท้องฟ้าจำลองอยู่แถวนี้ คืออยู่หม่องใด ไปเดี๋ยวเราไปทำธุระ ตอนนี้ทิพย์กับน้องบัวเขาไปทำธุระก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวเขาจึงพอกันในคลิปต่อไปเนาะไปใจประสบการณ์ในการขึ้นรถไฟครั้งแรก
หลงๆลืมๆบ่รู้หยัง
เออ
บ่ทันได้นั่งตั้งจักเทื่อได้แต่กูจืนกอดเสาอยู่
เป็นว่า เออแม่นได้เนาะเออในหนังมหนึ่งได้เท่าในหนัง
โอ้ยบุดหนึ่ง
ในหนังคือมาในหนังเลย อะไรพี่น้อง เอาตอนนี้ก็หอดทีไม้เป็นเทียมหอยเนาะเดี๋ยว คลิปต่อไปจึงมาเบิ่งว่าเขาสิพากันไปไสแล้วเขาสิไป สร้างประสบการณ์ใหม่อยู่วันไหน
เดี๋ยวลงทางต่อเดี๋ยวลงทางต่อ
เออ สำหรับคลิปนี้ทิวกันจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี